ในวันนี้ครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการทำกาแฟทั้ง 3 Process ครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เข้าวงการกาแฟใหม่ๆเนี่ยอาจจะงงแล้วก็ปวดหัวมากเลยว่าทำไมกาแฟตัวนี้เป็น washed process เป็น wet process honey process natural process dry process semi washed process ยังไม่รวมเกี่ยวกับการทำกาแฟอื่นๆ ที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เช่น anaerobic หรือ double anaerobic นะครับ วันนี้เราจะมาพูด 3 อย่างก่อนก็คือ washed process honey process แล้วก็ dry process ซึ่ง 3 อย่างนี้ครับให้รสชาติของกาแฟที่แตกต่างกันมากๆ ต่อให้มาจากกาแฟจากต้นเดียวกันครับ แต่การ process ในรูปแบบต่างๆครับจะให้รสชาติที่ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งความนิยมในการทำกาแฟที่มากที่สุดเลยครับ อย่างแรกคือ washed process ซึ่ง washed process เนี่ยก็คือการเอากระบวนการของเม็ดกาแฟที่เป็นเชอร์รี่นี่แหละไปแช่น้ำครับ แล้วก็คัดเมล็ดกาแฟที่ลอยออกไป เอาเฉพาะเมล็ดกาแฟที่จมเข้าสู่กระบวนการการสีเปลือกครับ แล้วก็เหลือทั้งเมือก เอาไปหมักในน้ำซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่เขาเรียกว่า washed process ก็จะหมักให้จุลินทรีย์บางอย่างครับทำปฏิกิริยากับกาแฟ แล้วก็หลังจากนั้นเอาไปล้างเมือกออก แล้วก็เอาไปตากให้แห้งครับ ซึ่งหลังจากการตากเนี่ยเขาก็จะมีการกลับกาแฟเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรา แล้วก็คุมความชื้นของกาแฟครับให้อยู่ที่ 9-12%นั่นเองครับ ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จาก washed process ก็จะมีความใสนะครับ มีความ clean มีความสะอาด มี after taste ที่ต้องบอกว่าทานง่ายครับ ไม่มีกลิ่น ferment กลิ่นหมัก เหมือนกับ process อื่นๆนั่นเองครับ และเป็นกาแฟที่ผมเชื่อว่าทุกคนทานบ่อย ตามร้านกาแฟสดทั่วไปในเมืองไทยนั่นเองครับ และ washed process ครับก็ยังมีอีกหนึ่งชื่อที่เขานิยมเรียกครับก็คือ wet process นั่นเอง ซึ่ง 2 อย่างนี้คือการ process ตัวเดียวกันนะครับ อย่างที่ 2 ครับก็คือการ process โดยการทำแบบ natural process ครับ natural ก็บอกอยู่แล้วว่าทำแบบธรรมชาติที่สุด ซึ่งการทำ natural process เนี่ยหลายคนอาจจะสับสนว่า เอ๊ะเขาเป็นการ process โดยใช้กาแฟโรบัสต้าแบบเกรดถูกหรือเปล่า แต่บางคนก็เห็นว่าการทำ natural process เนี่ยทำในกาแฟที่เป็นเกรดแพง เกรดหลักหลายหมื่นบาทขึ้นไปด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็จะมีความย้อนแย้งกันนิดนึงครับ การทำ natural process จุดเริ่มต้นในการทำเนี่ยเพื่อการ save cost แล้วก็ลดต้นทุนให้มากที่สุด ฉะนั้นไม่ต้องใช้น้ำในการทำเลย เราเก็บเมล็ดกาแฟที่เป็นเชอร์รี่นะครับ แล้วก็เอาไปตากให้แห้ง คอยเกลี่ยครับให้มันแห้งเสมอกัน จนเปลือกเนี่ยครับมันล่อนออกจากเมล็ดข้างใน ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเมล็ดกาแฟข้างในครับได้รับการดูดซับความหวานจากตัวเนื้อกาแฟ แล้วก็มีcharacter ของกาแฟที่ชัดเจนครับ สิ่งที่แตกต่างมากๆเลยก็คือรสชาติความหวานของกาแฟเนี่ยจะมีมากกว่าการ process อื่นๆ เปรียบเทียบกับผลไม้สุกและผลไม้ตากแห้งที่จะมีความหวานมากกว่าปกตินั่นเองครับ ดังนั้นครับตัว natural process ครับจึงใช้กับกาแฟที่เป็นเกรดแบบ commercial เช่นโรบัสต้าและก็ใช้กับกาแฟที่มีมูลค่าสูงมากๆด้วยนั่นเองครับ และ natural process ยังมีอีกหนึ่งชื่อที่นิยมเรียกก็คือ dry process นั่นเองครับ ส่วนการ process ที่ 3 ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีความนิยมไม่แพ้กันเลยครับ เราจะเรียกว่า honey process ซึ่ง honey process เนี่ยครับเป็นการทำแบบกึ่งเปียกกึ่งแห้ง ก็คืออยู่ระหว่างกลางระหว่าง wash และ natural นั่นเอง การทำเนี่ยเขาก็จะเอาเมล็ดกาแฟนี่แหละไปแช่น้ำคัดเมล็ดกาแฟที่ลอยออกไป เอาเมล็ดกาแฟที่ดีครับมาล้างเปลือกออกครับแล้วก็ตากทั้งเมือกกาแฟเลย ซึ่งตัวเม็ดกาแฟเนี่ยมันก็จะซึมซับความหวานนะครับซึมซับ character มีความเป็น ferment จากการหมักกับเมือกได้บางส่วนนั่นเอง แต่ว่าจะไม่ได้ ferment หนักๆเหมือนกับ dry process เนาะฉะนั้นเนี่ยครับตัวการทำแบบ honey process เนี่ยครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะมีความหวานคล้ายกับน้ำผึ้งหรือคล้ายกับไวน์เขาจึงเรียกการ process นี้ว่าเป็น honey process นั่นเองครับและการทำ honey process ครับเขาก็จะมีอีกหนึ่งชื่อเรียกที่นิยมมากๆ ก็คือเรียกว่า semi washed process นั่นเองครับและนี่ครับก็เป็นการ process กาแฟ 3 แบบที่นิยมกันทั่วโลก และก็กลุ่มกาแฟ Specialty Coffee ครับ แต่ในจริงๆครับ ในวงการกาแฟเนี่ยเขาได้ประยุกต์การ process กาแฟมาอีกหลากหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น anaerobic double anaerobic การหมักยีสต์หรือการอัดก๊าซเข้าไป เพื่อเพิ่มความแตกต่าง ความซับซ้อน ความน่าสนใจของรสชาติกาแฟนั่นเองครับ และในคลิปหน้าครับผมจะค่อยมาอธิบายแล้วกันว่าการทำกาแฟใน process ใหม่ๆครับที่เป็นโลกของ third wave เป็นอะไรบ้างรอติดตามชมครับ